Damn.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาล่ะลุงพี่ ว่าแต่ลุงพี่เนี่ยอยู่กับใครเนี่ยอ๋อ นี่เลยสองคนนี้เนี่ยเป็นสมาชิกใหม่ในหมู่บ้านเราน่ะจริงเหรอทำไมถึงได้สวยขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะเอว่าแต่ปอเนี่ยก็ไม่เคยเห็นใครนะคะไว้ผมสีนี้แล้วก็มีตาสีนี้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะปอจะมาสอนทำแบบนี้ให้ดูนะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรใหม่เลยนะคะเฮ้ยจะบอกว่าพอเราเนี่ยลองแต่งตัวแบบนี้นะคะบอกเลยว่าก็เป็นตัวละครที่แบบว่าค่อนข้างเหมือนกับในอนิเมะมากๆเลยนะคะดูสิตาสีชมพูนะคะแล้วก็ผมสีขาวนะคะวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะทุกคนเออพวกเธอเนี่ยนะเป็นฝาแฝดที่หน้าตาโคตรน่ารักเลยนะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูวิธีการทำกันนะครับดึงอันดับแรกเลยนะคะคือเราเนี่ยจะต้องมาเล่นตัวผู้ชายนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นนินจานะคะเพื่อแยกร่างได้นะคะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะคือเราเนี่ยจะต้องนะคะทำแฝดเนี่ยขึ้นมาก่อนนะคะเอาละค่ะก็เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะก็ให้เรานะคะกดไปที่แยกร่างตรงนี้เลยจ้าปรึ้มนี่เห็นไหมอันดับต่อไปคือเราเนี่ยจะต้องปล่อยคนแรกก่อนนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยวิ่งไปนะคะเพื่อทำการนะคะเอิ่มเอาผู้หญิงคนที่เป็นร่างโคลนนะคะออกมาเนาะจะบอกว่าเราเนี่ยต้องใช้ฝาแฝดนะคะถึงสามคนเท่านั้นนะคะมาแล้วนะคะแล้วก็ปล่อยมือเลยค่ะแล้วเราก็พยายามนะคะเอาเอิ่มเอาคนนี้ออกมาให้ได้นะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะแล้วเราก็ทำฝาแฝดนะคะมาถึงสามคนเลยนะคะขั้นตอนต่อไปคือบอกเลยว่าค่อนข้างสำคัญเลยนะคะเราจะต้องไปที่ร่างจริงๆของเรานะคะก็คือร่างแรกเนาะก็คือคนนี้เลยค่ะทุกคนค่ะเราจะต้องเปลี่ยนนะคะจากร่างแรกเท่านั้นนะคะทุกคนอันดับต่อไปคือกดคุยเลยนะคะแล้วก็ไปที่นี่เลยค่ะ edit นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะคะทุกคนนี่เลยแล้วก็มาตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมที่ปอเอาเมาส์วงไว้นะคะปึ้มแล้วก็ไปที่ normal นะคะปึ้มนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคือพอเราเนี่ยเปลี่ยนร่างจริงนะคะเป็นสีขาวใช่ไหมคะร่างโคลนเนี่ยก็จะเป็นสีนี้นะคะทุกคนขั้นตอนต่อไปคือเราจะมาลบร่างจริงออกนะคะทุกคนแล้วก็ทำการนะคะกดล่องหนไปเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ใช้นางแล้วเนาะทุกคน อ่ะแล้วเราก็มาที่ร่างฝาแฝดเลยจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขากันนะคะเอาเป็นเสื้อผ้าที่แบบว่าน่ารักน่ารักแล้วกันเนาะเออนี่เลยค่ะเห็นไหมก็คือเราเนี่ยได้มาแล้วนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราต้องการให้เขาเนี่ยมีผมสีขาวใช่ไหมคะก็ให้เรานะคะกดคุยเลยค่ะทุกคนแล้วก็ไปที่เอิ่มนี่เลยค่ะ hair นะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ค่ะเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นสีขาวนะคะแต่ว่าต้องขอย้ำว่ามันทำได้แค่สีขาวเท่านั้นนะคะก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะคะนี่เลยทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาค่ะแล้วก็เอ่อเปลี่ยนสีผมให้เขานะคะนี่เลยค่ะเห็นไหม แค่นี้ก็คือเราเนี่ยได้ฝาแฝดมาแล้วนะคะทุกคนแต่ข้อเสียคือเราเนี่ยจะไม่สามารถนะคะเล่นหรือว่าบังคับตัวพวกนางได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยใช้ร่างจริงของเรานะคะเพื่อเปลี่ยนสีพวกนางเนาะเอองงไหมเออก็หวังว่าทุกคนจะไม่งงกันใช่ไหมล่ะเป็นยังไงล่ะคะทุกคนคะคือแบบวิธีการทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะเออบอกเลยว่าง่ายมากๆเลยนะคะเอาละค่ะไหนๆก็มากันแล้วเนาะเดี๋ยวปอจะพาทั้งสองคนนะคะไปอยู่บ้านหลังใหม่กันนะคะคือเราเนี่ยจะต้องหาบ้านให้เขาอยู่ด้วยนะคะคือปอเนี่ยค่อนข้างชอบสีผมมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยนึกถึงตัวละครในอนิเมะมากๆเลยนะคะเหมือนไหมเหมือนนะเว้ยจริงๆขอกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นชุดนี้แล้วกันเนาะเออโอเคครับผมสาวๆผมมาแล้วเป็นไงโคตรน่ารักเลยอะ สาวๆขึ้นมาแล้วลูกนี่ฝาแฝดมาแล้วนะคะ อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนเรามาถึงบ้านแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านที่แบบโอ้โหโคตรหรูหราเลยนะคะ เอาล่ะแต่เราขอจอดตรงนี้แล้วกันนะคะทุกคนโอเคครับพ่อสาวถึงแล้วครับลงมาเลยอุ้ย my god โอ้ my god เป็นบ้านแบบว่าหลังโคตรใหญ่เลยเฮ้ยคือเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับพวกเธอสองคนมากๆเลยนะเนี่ยใช่แล้วค่ะใช่แล้วไฮโซมากๆเลยนะคะเอาล่ะไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างหูแบบหลังใหญ่มากๆเลยอะบอกเลยว่าสองคนนี้นะคะจะต้องเหงาแน่นอนเลยอะทุกคนนี่เลยค่ะมีห้องประชุมด้วยนะคะเอ้ยทุกคนคือต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะคือเป็นบ้านที่แบบว่าเอาไว้สำหรับนักธุรกิจแน่ๆเลยนะคะโอ้ my god ห้องครัวคือแบบเฮ้ยไฮโซไปไหนก่อนคะฮัลโหล ใหญ่มากๆเลยอะโอ้โห คือไม่รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเหงาหรือเปล่านะคะเพราะว่าบ้านเนี่ยมันแบบว่ามันใหญ่อะเออแล้วก็อันนี้คือเป็นห้องซักผ้านะคะเอาไว้แบบว่าเข้ามาล้างหน้าล้างตาแล้วก็ซักผ้าได้ด้วยนะคะผมเอาล่ะค่ะสาวๆไม่ต้องเกรงใจนะแล้วก็ไปค่ะขึ้นมาเลยนะคะผมนี่ค่ะมีทั้งหมดสองชั้นเลยนะคะทุกคนโอ้อันนี้คือเป็นชั้นที่สองนะคะอ่าโอ้โห แล้วก็พอเราขึ้นมาเนี่ยก็คือยังเจอกับห้องโถใหญ่อีกนะคะเนี่ยทีวีก็คือแบบใหญ่มากๆแล้วก็มีโซฟานะคะที่โคตรจะยาวเลยค่ะทุกคนเอออ้าวแล้วอีกคนนึงหายไปไหนแล้วล่ะด้านนี้นะคะคือเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะทุกคนแล้วก็พอเราเข้ามาใช่ไหมคะก็จะเจอกับห้องนอนครับผมดูสิอ้าวเดี๋ยว <laughs> เออพอดีผมน่ะอยากจะลองดูว่าเตียงเนี่ยมันนุ่มหรือเปล่านะคะเออเอาล่ะบอกเลยว่าเตียงโคตรนุ่มเลยนะคะเฮ้ยว้าวก็คือมีห้องนอนนะคะซ่อนอยู่ด้วยนะคะหูยคือแบบเป็นห้องที่แบบใหญ่โตมากๆเลยนะคะเนี่ยดูสิโอ้ my god ห้องโคตรใหญ่เลยอะแล้วตรงนี้ล่ะครับมีห้องนอนหรือเปล่าโอ้โหนี่ไง บอกเลยว่าเป็นห้องที่แบบว่าเหมาะสำหรับพวกคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นสีชมพูหมดเลยนะว้าวแล้วคือเป็นสีชมพูที่แบบว่าสวยด้วยนะคะเนี่ยสุดยอดไปเลยอะดูสิทุกคนเดี๋ยวนะเหมือนจะมีโซนตรงนี้ด้วยเลยอะว้าวเฮ้ยมีห้องเลี้ยงเด็กด้วยนะคะมีเปลของเด็กด้วยนะคะแล้วก็มีเตียงที่เหมาะสำหรับเด็กด้วยนะครับว้าวแล้วก็ตรงนี้คือเป็นโซนระเบียงครับเลี้ยง เด็กด้วย ครับมี มีเตียงที่เหมาะเด็กด้วย ว้าวแล้วก็ตรงนี้คือเป็น เด็กด้วยมีห้อง ครับ มีมีค่ะแล้วก็เด็กด้วยนะครับเด็ก ครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น เด็กด้วย นะคะพวก มีเตียง
ทุกคนค่ะ
เราเนี่ยก็ สาธิตการทำเอิ่มฝาแฝดก็มา
คือ เป็น โอ้
แล้วก็
มี
ทาสีดูนะคะบอกว่าวิธีก็ไม่ยากเลยนะคะเราก็พา
ว่ายน้ำ และค่ะ นะครับของเด็กด้วยครับ มีเตียงที่
คนเนี่ย หาบ้านอาศัยเรียบร้อยแล้ว
เรา มา นะคะการทำคือโอ้
โอ้ยบอกเลยว่าก็เป็นที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนเอาละ
มา ทำผมแล้วนี้ให้ดูนะคะบอกเลยว่า วิธี
หวังว่าคลิปนี้ นะคะเราก็พาน้องๆก็ชอบกันนะคะก็
เพื่อนๆแล้วก็สองแล้วเรามีเตียงที่ บ้านอยู่
ใครให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะ
มานะคะ โอ้
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
มาบ้านที่ค่อนข้างแล้วก็ให้ดูมากเลยนะคะ
ทุกคน
เอานะคะ
กันนะคะทุกคนบ๊ายบาย
เพื่อนๆเรา
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน